สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ด่วน แจ้งเตือนสึนามิ สั่งอพยพทันที ญี่ปุ่น แจ้งเตือนสึนามิ หลังแผ่นดินไหวขนาด 7.6 สั่งประชาชนอพยพทันที วันที่ 1 มกราคม 2567 สำนักข่าวต่างประเทศ และสถานีโทรทัศน์ NHK และสื่อในญี่ปุ่น รายงานเกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรง ขนาด 7.6 ใกล้ชายฝั่งบริเวณภาคกลางของประเทศญี่ปุ่น เมื่อช่วงเวลาประมาณ 14:21 น.ของวันที่ 1 มกราคม 2567 ตามเวลาท้องถิ่น ขณะที่เจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นได้แจ้งเตือนประชาชน ที่อาศัยอยู่ในแนวชายฝั่งของจังหวัดฮิชิกาวะ รีบอพยพขึ้นที่สูงทันที รวมทั้งประชาชนในจังหวัดที่อยู่ติดกัน ทั้งนิงาตะและโทยามะ เพราะอาจเกิดสึนามิ หรือคลื่นยักษ์สูงถึง 3 เมตร ซัดชายฝั่ง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ